มันชนกันไหม
รถคันเมื่อกี้เหรอ
รถคันไหนมันชน
ก็ที่กระจกมันแตกเมื่อกี้นี่ไง
แล้วคันไหนมันชนหนูบอกว่ารถคันไหนมันชน
คันใหญ่ไงมันชนคันเล็กอุ้ยอีกา
นะ
นั่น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 ไปแล้ว
แม่จ๋าจริงๆแม่มีดูดา
เกิดปีเดียวกับหนูเหรอ
อืม
แต่ว่าคนละเดือน
อืม
ลุงเว้นเกิดเดือนอะไร
ก็อยู่ใด อยู่ดีจ้าอยู่ดีจ้าถ้าสบายเลยเลยถ้าสบายเลยเลย บายก่อนนะ สวัสดีดีชี้อยู่ใด ชี้อยู่ใด อยู่ดีจ้า อยู่นี่จ้าถ้าสบายเลยเลยถ้าสบายเลยเลย บายก่อนนะ สวัสดี
นิ้วโป้งอยู่ไหน
โปอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า
อยู่ดีจ้าถ้าสบายเลยเลย ถ้าสบายเลยเลย ไปก่อนนะ สวัสดี นิว
คำขวัญประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
กินข้าวหอมมะลิเลี้ยงชื่อ ฝีมือพองผ้าไหม ศิลปาชีพน้ำปะไทยพุ่งกุลาร้องไห้น้ำตา
โอ้เก่งเก่งเก่งต่อไปคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคาม
ผู้ชาย
มณฑล
อีสานกินลาลังระยะคำผ้าไหมลำเลอค่ะ
ตักกศิลานครโอ้ยตบมือหน่อยค่ะ น้องน้ำหนึ่งชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กหญิงกราธยาสารภา
เอาชัดๆอีกทีค่ะ เด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กหญิงรณัชยาสารภา
เรียนชั้นอะไรคะ
เรียนชั้นสอง
เอาลูกโป่งออกก่อนค่ะชั้นอะไรนะคะ
เรียนสอง
อนุบาล2
อสอง
ป2ห้อง
อนุบาล2/2
อนุบาล2/2เอาลูกโป่งออกค่ะ ห้องคุณครูอะไรคะเอาลูกโป่งออกค่ะ
ห้องคุณครูดิว
โอเค สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คำขวัญประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
กินข้าวหอมมะลิเลี้ยงชื่อฝีมือพองผ้าไหมศิลปาชีพน้ำปลาไทยพุ่งกุลาร้องไห้น้ำตา
เย่ตบมือตบมือ ต่อไปคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคาม
ผู้จางทนทนอีสานทินอาลังระยะคำผ้าไหมลำโลค่าอัตศิลานคร แม่ร้องมาอีกนะ
หรอ
ร้อง
น้องน้ำหนึ่งชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงราทยาสารบา
เอาใหม่ชัดๆค่ะ
เด็กหญิงธนัทยาสารมา
ห้องอนุบาลไหนคะ
ห้องอนุบาลกูดิวค่ะ
ห้องปไหนคะ
ห้องป
อนุบาล
กูดิว
ห้องคุณครูดิวเหรอคะโอเคสวัสดีค่ะ